นานนับพันปีปรากฏหลักฐานการตั้งถิ่นฐานราชอาณาจักรเฉลียงหรือเมืองเฉลียง ลักษณะเป็นกำแพงเมืองเดิมรูปหอยสังอยู่ที่แก่งหลวงหรือหมู่ที่หกตำบลศรีสัชนาลัยในปัจจุบัน ต่อมาในสมัยกรุงสุโขทัยจึงเรียกขานเมืองโบราณบริเวณแก่งหลวงนี้ว่าเมืองศรีสัชนาลัย ครั้นล่วงมาในสมัยพระเจ้าติโลกราชอาณาจักรล้านนาจึงเรียกเมืองศรีสัชนาลัยว่าเมืองเชียงชื่น จากนั้นได้เปลี่ยนจากเมืองเชียงชื่นมาเป็นเมืองสวรรคโลกในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรี จนกระทั่งวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัด เมืองสวรรคโลกจึงเป็นจังหวัดสวรรคโลกเรื่อยมา จนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กระทรวงมหาดไทยได้เปลี่ยนชื่อจากจังหวัดสวรรคโลกเป็นจังหวัดสุโขทัย สวรรคโลกจึงกลายเป็นหนึ่งในเก้าอำเภอของจังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เดียวกันนี้ นอกจากเปลี่ยนจากจังหวัดสวรรคโลกเป็นจังหวัดสุโขทัยแล้ว ยังเป็นปีที่เริ่มก่อตั้งโรงพักแห่งใหม่ ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำยม สถานที่ก่อสร้างเดิมเป็นวัดหลวงคลัง โดยหลวงคลังเป็นคนถวายที่ให้วัด ต่อมากลายเป็นวัดร้าง จึงได้ใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างโรงพักอำเภอสวรรคโลก ร้อยตำรวจตรีนกพ่วงหง หรือหลวงตานกวัย เก้าสิบห้า ปี อดีตตำรวจโรงพักอำเภอสวรรคโลก ได้เล่าให้ฟังว่า
สมัยก่อนนั้นมันเป็นจังหวัด คือเขาเรียกว่าหลวงคำแหงสิงหนาถมาเป็นผู้กำกับการอยู่ที่ตำรวจ ที่นี่
เป็นผู้กำกับนะคะ
เป็นผู้กำกับการอยู่ที่นี่ คือมันตำรวจเรามันฝั่งนี้มันเป็นมันเป็นโรงพักอยู่อะที่ย้ายเข้ามาตำตำแหน่งเต็มเลยก็เมื่อพศสองพันแปดสิบสี่แต่ทีนี้สมัยที่ก่อนที่มานั้น
พันสี่ร้อยแปดสิบสี่ค่ะ
มัน เป็นสมัยของพญาพหลพลพยาเสนาบดีนะมันเกิดสงครามโลกอะไทยกับฝรั่งเศสมันทะเลาะกันเขาก็เรียกไปช่วยรบฝรั่งเศส
อ๋อค่ะ
พอฝรั่งเศสมันแพ้แล้วหลวงตาก็ถูกส่ง มารับตำแหน่ง
ที่นี่ ตอนนั้นตำแหน่งอะไรอ่ะ
มา ยังเป็นพลตำรวจอยู่แล้ว
พลตำรวจนะคะ
เขาเรียกยังไม่ได้เป็นตำรวจเต็มตัวคล้ายๆว่าเป็นอาสารบเฉยๆอื
ค่ะ เป็นอาสารบนะคะค่ะ
มจอมพลปมาเข้าแทน
อ๋อค่ะ
พญาพหลก็ปลดเกษียณใช่ไหม
อ่าค่ะค่ะ
เอา เอาปพิบูลสงครามมาแทน
อ่า
เกิดสงครามญี่ปุ่นเข้ามาเลยเมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้านี่แหละจำได้เงาๆนะ
ค่ะ
อืมก็เกิดสงครามญี่ปุ่นเข้ามา
สงครามญี่ปุ่นนะคะ
ก็เลยเขาก็เลยต้องส่ง หลวงตาเข้าไปร่วมรบกับญี่ปุ่นเมื่อ วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
ค่ะ
เข้าไปร่วมรบกับพวกญี่ปุ่น
ค่ะ เราย้ายไม้จากตรงนี้ไปเหรอ
ย้ายจากตรงนี้ไปนะคือมีเท่าแก่ยกบ้วนนี่เป็นพ่อค้าไม้ที่ ที่รวยมาก
ค่ะ
แต่ยกไม้ให้สี่ร้อยกว่ายก ให้เป็นของโรงพักกันนะ
สี่ร้อยกว่ายกนะคะแล้วก็
แล้วก็เอาไปสร้างกันฝั่งโน้น
แล้วใครเป็นคนสร้าง
ก็เท่าแก่ยกบ้วนนั่นแหละเขาก็นั่นนะ
เถ้าแก่ยกบ้วนนะคะค่ะ
ตระกูลนี้เขาเป็นตระกูลที่เขาสร้างกันขึ้นมาเลย
ค่ะค่ะ
อืม
ไปสร้างให้เลยนะคะ
สร้างคนทำกันมา
อืมแล้วก็ อาคารโรงพักแห่งนี้เป็นเรือนทรงปั้นหยา มีขนาดกว้าง สิบ เมตร ยาว สามสิบ เมตร ยกใต้ถุนสูง มีมุกหน้าและโถงกลาง ฝั่งซ้ายของตัวอาคารใช้เป็นห้องทำงานของจ่ากอง ห้องวิทยุสื่อสาร ฝั่งขวาเป็นห้องผู้ต้องขัง รวมถึงใช้เก็บของกลาง ส่วนโถงกลางบริเวณหน้าห้องจะมีโต๊ะรับแจ้งเหตุ รับคำร้อง ฝั่งผู้ต้องขังจะเป็นส่วนทำงานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ตรงกลางห้องมีรางตั้งปืน มุกด้านหน้าทั้งสองด้าน แขวนโคมตะเกียงไว้ข้างละดวง ที่เสามีระฆังแขวนไว้เพื่อใช้ตีบอกโมงยามทุกชั่วโมง ที่โรงพักยังติดตั้งบูดสัญญาณเตือนภัย เพื่อเปิดเตือนประชาชนให้เข้าหลุมหลบภัยในยามศึกสงคราม สำหรับด้านล่างอาคารที่ยกเป็นใต้ถุนโล่ง เสาเป็นคอนกรีต ก็เพื่อให้น้ำไหลผ่านได้ในฤดูน้ำหลาก รวมทั้งสามารถใช้เรือพายสัญจรผ่านไปมาได้ ความงดงามของสถาปัตยกรรมในอดีต กอบกับเรื่องราวความเป็นมาในเชิงประวัติศาสตร์ ควรค่าอย่างยิ่งต่อการจดจำ พลตำรวจตรีรังสรรค์ คชไกร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย จึงมีแนวคิดที่จะอนุรักษ์อาคารโรงพักเก่าเรือนทรงปั้นหยาแห่งนี้ เริ่มจากการสืบค้น สอบถามจากผู้รู้ หางบประมาณมาสนับสนุน จากนั้นจึงเริ่มพัฒนาปรับปรุง เพื่อย้อนกลับไปสู่การเป็นอาคารหลังเดิมในอดีตเมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีก่อน ทั้งนี้โดยได้รับการถ่ายทอดภาพโรงพักเก่าในอดีต จากการหวนรำลึกของหลวงตานก หรือร้อยตำรวจตรีนกพ่วงหง ทำให้รับรู้ถึงการอยู่อาศัยและการทำงานของตำรวจในสมัยนั้น โดยหลวงตาเล่าว่าในยุคนั้นมีกำลังพลถึง สองร้อยสี่สิบแปด นาย ดังนั้นฝั่งด้านทิศใต้ติดกับโรงพักจึงมีพลับพลาหลังหนึ่งเพื่อใช้เป็นที่พำนักของกำลังพล ส่วนด้านหลังโรงพักเป็นหลุมหลบภัยและบ้านพักผู้กำกับการ มีคอกม้าเลี้ยงม้าไว้เจ็ดตัวเพื่อใช้เป็นพาหนะในการใช้ขนส่งหนังสือไปต่างอำเภอ ยุคนั้นไม่มีจักรยาน ไปไหนมาไหนก็เดินทางโดยการเดินเท้า ขี่ม้าและพายเรือ เรื่องการแต่งกายของตำรวจ หลวงตาบอกกับเราว่า เครื่องแบบสมัยนั้นเป็นเครื่องแบบสีกากีแขนยาวคอตั้ง ติดกระดุมเจ็ดเม็ด มีกระเป๋าสี่ใบ บนและล่าง คาดเข็มขัด พันน่องด้วยผ้าสีกากี รองเท้าใช้หนังควายมาตัด ใช้เชือกร้อยถักสาน เพื่อใช้สวมสอดนิ้วเท้าได้ เมื่อถามถึงชีวิตการทำงานของตำรวจ ก็ได้รับการบอกเล่าว่า ในสมัยนั้นเกิดศึกสงครามเยอะ ทั้งสงครามอินโดจีน สงครามเวียดนาม กบฏแมนฮัตตัน สงครามโลกครั้งที่สอง ดังนั้นชายไทยที่มีอายุ สิบเจ็ด ปี จะถูกฝึกให้จับปืนเพื่อร่วมออกรบ หลวงตาก็เป็นหนึ่งในนั้น ตอนนั้นเรียกว่าพลอาสาได้เงินเดือน สี่ บาท แต่พอบรรจุเป็นตำรวจที่อำเภอสวรรคโลก เมื่ออายุ สิบเก้า ปี ได้รับเงินเดือน ยี่สิบ บาท ในระหว่างเป็นตำรวจก็ยังต้องออกไปร่วมรบสงครามด้วย โดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ชีวิตรับราชการตำรวจเริ่มต้นจากการเป็นเสมียนคดี จากนั้นได้เข้ารับการอบรมด้านพิสูจน์หลักฐานที่กองวิทยาการจังหวัดพิษณุโลกและกรุงเทพ รวมเป็นระยะเวลา เก้า เดือน จึงกลับมาทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และก็อยู่ในตำแหน่งนี้เรื่อยมา แม้งานจะเป็นด้านพิสูจน์หลักฐาน แต่หลวงตานกหรือร้อยตำรวจตรีนกวัย เก้าสิบห้า ปี ยังจดจำเรื่องราวทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ ชีวิตที่ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ต้องออกไปร่วมรบสงครามในทุกครั้ง โดยแต่ละครั้งนาน ห้าถึงหก เดือน ทำให้หลวงตานกที่มีความใฝ่รู้ และมีความจำที่เป็นเลิศ สามารถสื่อสารได้หลายภาษาทั้งภาษาจีน ญี่ปุ่น ลาว และภาษาชนเผ่า
ก็ภาษาจีนก็ไปอยู่เมืองจีนก็อยู่ก็กงไปทำเป็นคนคล้ายๆว่า เหมือนก็เขาไม่รู้ว่าเราเป็นข้าราชการไปคล้ายๆเหมือนเป็นคนทรชนไปงี้นะ ไปอยู่เขาก็รับจ้างเขาล้างถ้วยล้างชามกินก็เขาไปบ้านมัน นอนกลางคืนเพื่อเที่ยงคืนเนี่ย นาฬิกาตีแป้งแป้งมันจะปลุกเราแล้ว อาลกเอ้ยอาลกเอ้ยหืมชี้กึ่งแล้วนะเจ้าขี้นะแม่แม่นะขี้ห้วยปูปุงนะว่าคือตักลักมันไปตลาดแล้วไปตลาดกลับมาถ้าเรายังไม่ตื่นเอาแล้วภูโบภูเบเนี่ยเนี่ยกระจีเจียแล้วอุกเจียแล้วทิกท่อ หาว่าเรากินแล้วก็เที่ยวกินแล้วก็นอน ไปอยู่มาช่ำช้อนมาหมดเลยอยู่ในบ้าน โอ้ญี่ปุ่นนะ นอนก็เนรุ
เนรุอืม
ขอบใจก็อารีก็โต
อาริกาโต
ลาก่อนก็ไซโยนารา
อืม
มันก็มันก็เนี้ยอย่างตะตู่บุรีขอบุรีตุ นี่ป้องทำประกบกุดาไท อะไรสิกะอะไรกาหมายมาอะไรนะ
อืม อืม
ทำประกอบกุดาไทคือหมายความว่าบุรีขอตัว
อืม
ทำประกอบรีมาแจ้งหมายความว่ามีแล้วบุรีหมดอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมค่ะ
ก็พูดให้ฟัง
เอออืม
มีกับภาษาลาว
ภาษาลาวอะคะ
ตอนนั้นกำลังเป็นหนุ่มอ่ะ
ค่ะ
พวกสาวๆลาวมันสวยแม่ชอบใจไปทุกวันทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากไปแต่งงานก็มัน
ค่ะ
มันบอกอ้ายมาอย่างบอกฮักน้องหนาตุงมาว่านะ
อือฮึ
โอ้ คนเมืองใต้ขี้จุว่านะ
เออ
มันหาว่าคนทางใต้เนี่ยโกหก แล้วบอกว่าบอกจุแล้วอู้แต่นะคนนี้นะ หนักเข้าหนักเข้ามันอยากขอถาม ว่าจะเลี้ยงมันรอดหรือเปล่า อ้ายอ้ายขอถามคำเตอะ ถามอย่างน้อง
อืม
ถามว่าตำรวจมีเงินเดือนตัวใดมันถามนะ บอกเออน้องตำรวจนะเงินเดือนบ่หลายหรอกสิบเอ็ดบ่ได้แต่ก่อนมีสิบเอ็ดบาทตรงหลึงเนาะเราก็บอกสิบเอ็ดบ่ได้ โอ้ตำรวจบ่ได้เงินเดือนบ่หลายสิบเอ็ดบ่ได้เลี้ยงเมียบ่กุ้มมันว่าโอ้ยปวดจัด หนีเลยไม่ไปอยู่กับมันเลย
ความสามารถของหลวงตา เหมือนไม่มีใครมองเห็นทำให้ตลอดชีวิตรับราชการตำรวจร่วม สี่สิบ ปี ได้รับการติดยศเป็นร้อยตำรวจตรีในวันเกษียณ อย่างไรก็ดีแม้จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ แต่สายเลือดที่เข้มข้นของชีวิตตำรวจ จึงพร้อมทำให้หลวงตาเต็มใจที่จะถ่ายทอดเรื่องราวในอดีตทั้งหมด พร้อมให้แง่คิดแก่ตำรวจรุ่นต่อๆไปว่า
ก็ต้องต้องอยู่ในวินัยแค่นั้นแหละ ถ้าวินัยเรามั่นคง มันก็คงความเจริญของกรมตำรวจเราก็ดีที่สุด เป็นคนที่ว่าเอื้ออาทรแก่ พวกประชาชน ถ้าเรามีเมตตาให้มากๆที่สุดก็คงเป็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยถูกต้อง นะ วินัยตำรวจเราข้อแรกเราก็รู้อยู่แล้วว่าดื้อขัดขืนหลีกเลี่ยงละเลยไม่ประพฤติตน ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเหนือตนที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วมันก็ผิดอยู่แล้วเราก็พยายามทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยถูกต้องก็ ผลประโยชน์มันก็ดีขึ้นแล้วเราก็มีความว่าเมตตา คือประชาชนทั้งหลายเนี่ยต้อง ตำรวจเนี่ยเป็นที่พึ่งอยู่แล้ว เราก็เอาในส่วนนี้เป็นใหญ่เราก็ดีที่สุด อย่างท่านี้ออกไปเนี่ยประชาชนเขาไม่มีความรังเกียจเลยเขารักใคร่เพราะว่าเรา มีความเมตตาต่อประชาชนมากอะไรอย่างนี้นะ
ในสมัยนู้น
และอีกอย่างหนึ่งไอ้เรื่องอย่างข้อสองอ่ะ ไม่รักษาระเบียบการเคารพระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อยนี่อีกอย่างหนึ่งเราต้องทำเขาผู้ใหญ่เขาเป็นผู้มียศ เราต้องเคารพเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่จะไปถือตัวถือตนอะไรว่าข้าใหญ่อายุมากกว่า เขาน้อยกว่าแต่เขามียศเราไม่ไปเคารพเขานี่มันก็ไม่ดีตำรวจเราต้องอยู่ในระเบียบแบบแผนจริงๆมันก็จะดีนะ
ค่ะ
ถ้าเราตำรวจเรามีวินัยดีก็ผู้บังคับบัญชาเขาก็คงจะมอง ว่าคนนี้ดีสมควรจะเลื่อนฐานะให้ไหมอะไรไหม
ตำรวจวัย เก้าสิบห้า ปีที่ผูกพันชีวิตการทำงานณโรงพักแห่งนี้กว่า สี่สิบ ปีด้วยความเหนื่อยยากอุตสาหะควรเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่อง ความเก่าแก่ของตัวอาคารทรงปั้นหยาแม้จะไม่โอโถงใหญ่โตเหมือนสถาปัตยกรรมในปัจจุบัน แต่ไม้ทุกชิ้นที่ก่อร่างสร้างมาถือเป็นความงดงามของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราอนุชนรุ่นหลังควรรักษาสืบไปชั่วลูกชั่วหลาน